รู้ทันความคิด จิตสงบ ธรรมะโดยพระไพศาล วิสาโล สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เวลาให้พรลูกหลานที่มาเยี่ยม มากราบขอพร ท่านจะให้พรสั้นๆว่า ขอให้รู้เนื้อรู้ตัวนะ ไม่ได้ให้พรอะไรมากมาย พรอื่นใดเช่น โชคดี มีลาภอายุยืน ก็ไม่ประเสริฐเท่ากับความรู้เนื้อรู้ตัว เพราะอายุยืนก็หลงได้ เช่น เป็นคนเจ้าอารมณ์ เพราะความเจ็บปวดจากบาดแผลในอดีตที่ยาวนาน ผ่านมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว ก็ยังไม่หายแค้น ไม่หายพยาบาท อายุยืนจะมีประโยชน์อะไร ถ้าใจยังหลง จมอยู่กับความโกรธ คับแค้น เศร้า หดหู่ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เผลอๆตอนตายก็ไปอบายภูมิ เพราะจิตสุดท้ายนึกคิดอยู่แต่ในทางอกุศล เพราะเต็มไปด้วยความหลง ถึงแม้จะมั่งคั่งร่ำรวย แต่ว่าถ้าใจยังหลง ห่วงกังวลทรัพย์สมบัติ ความร่ำรวยก็จะประมีประโยชน์อะไร สำนวนโบราณว่า มีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งจนเรือนไหว นี่ขนาดทองเท่าหนวดกุ้ง ถ้ามีทองเป็นโซ่จะขนาดไหน คนเฒ่าคนแก่เขารู้ดี ว่ามีอะไรก็ไม่ประเสริฐเท่ากับการรู้เนื้อรู้ตัว เพราะเป็นประตูสู่ความสุข ความสงบ อีกทั้งยังเป็นบันไดพาไปสู่ทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้น สิ่งที่ประเสริฐกว่าสามัญทรัพย์ก็คือ ปรมัตถธรรม สูงสุดก็คือนิพพาน ปรมัตถธรรมจะเข้าถึงได้ ก็ต้องเริ่มจากการรู้เนื้อรู้ตัว ถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ไม่ต้องพูดถึงปรมัตถธรรม แม้กระทั่งการอยู่เย็นเป็นสุข ไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากยังมีความหลง ความไม่รู้เนื้อรู้ตัว ที่ผ่านมา ความหลงเกิดกับเราส่วนใหญ่วันละหลายๆครั้ง หรือตลอดทั้งวัน ก็คือการหลงคิดถึงอดีตบ้าง อนาคตบ้าง คิดถึงงานการที่ค้างค้าง คิดถึงปัญหาต่างๆ จนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ อย่างที่เรียกว่า หลงคิด ความคิดนั้นทิ้งง่ายกว่าอารมณ์ อารมณ์ที่มีอิทธิพล มีพิษสงที่เกาะกุมจิตใจอย่างแน่นหนา ฝังลึกมากกว่าความคิด และยังหาตัวยาก ทั้งๆที่อยู่ในใจของเรา และอยู่ใกล้กว่าโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำ แต่หากเรามักหาไม่เจอ หรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่ แต่เวลาที่มีความคิดผุดขึ้นมา ส่วนใหญ่เราคิดเป็นคำ หรือนึกเป็นภาพ มันง่ายกว่า ความคิดนั้นบางครั้งก็ชวนให้มีความสุข เมื่อนึกถึงวันคืนอันชื่นบาน เกิดความเพลิดเพลินยินดี บางครั้งเราก็มีความสุขเมื่อใจลอย คิดถึงความสนุกสนาน คิดถึงการไปเที่ยว คิดแล้วก็เพลิน ใจก็ลอย ก็เป็นความหลงอีกอย่างหนึ่ง บางคนสงสัยว่าใจลอยไม่ดีอย่างไร ทำไมจะต้องทิ้งและวางมันลง เพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาอยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัว ตอนที่ใจลอยก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ว่าพอใจลอยสักพัก มันก็จม ใจลอยกับใจจมดูเหมือนตรงข้ามกัน แต่มันสนิทชิดเชื้อกันมากทีเดียว ตอนแรกใจลอยชวนให้เพลิดเพลินยินดี สักพักใจก็หวนกลับไปคิดถึงความเจ็บปวดในอดีต คิดถึงภาพความทรงจำอันเลวร้ายขึ้นมา ตอนนี้ใจก็ถูกลากไปจมอยู่กับอดีต และจมอยู่กับภาพอนาคตที่ปรุงในทางที่ลบร้าย คนเราพอฝันกลางวันแล้วก็ใจลอย สักพักใจก็จมแล้วติดกับอารมณ์จนเครียดและเป็นทุกข์ ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือรุ่มร้อนในใจ ที่ใครๆคิดว่าใจลอยเป็นเรื่องดีไม่มีพิษสง นั่นเพราะเขาไม่ตระหนักว่า ใจลอยนี่แหละที่สุดท้ายทำให้ใจจม อยู่กับอารมณ์ที่เป็นอกุศล ยังไม่พูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเพราะใจลอย ความไม่รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา เช่น ลื่นหกล้มขณะเข้าห้องน้ำ หรือตกบันได ถ้าใจลอยขณะขับรถ ก็อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ลองนึกดูว่า หากข้ามถนนแล้วใจลอยจะเกิดอะไรขึ้น ใจยังไม่ทันจมเลยก็เรียบร้อยไปแล้ว แข้งขาหัก หรือว่าถึงกับตายเลย เพราะฉะนั้นเราจึงควรพาใจให้มาอยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัว การหมั่นรู้สึกตัวเป็นนิจด้วยการเจริญสติ สติมีประโยชน์ตรงที่ทำให้รู้ทันความคิด และอารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดก็ตาม อารมณ์บวกหรือลบ ยินดีหรือยินร้ายก็รู้ทัน ช่วยป้องกันไม่ให้มันมาครอบงำใจ ให้หลง ไม่ว่าจะหลงเพลิน หลงดีใจ หรือหลงทุกข์ ก็ไม่เอาทั้งนั้น เพราะว่าความดีใจหรือความสุขก็มีโทษเหมือนกัน หลวงพ่อชาสุภัทโท เปรียบเทียบความทุกข์เหมือนกับหัวงู ส่วนความสุขนั้นเหมือนกับหางงู ถ้าจับหัวงู งูก็ฉก แต่ถ้าจับหางงูแล้วไม่รีบปล่อย มันก็ฉกได้เช่นกัน ท่านหมายความว่า สุขหรือทุกข์เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่มีใครหลายๆคน ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แต่พอโกรธทีไร แทนที่จะสลัดความโกรธ กลับยึดมันเอาไว้ เวลาเศร้าทั้งๆที่รู้ว่ามันกด ทวง นวง ทับ จิตใจเอาไว้ แต่ก็ยังยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง นั่นก็เพราะความหลง เพราะความไม่รู้ตัว ถ้ารู้ตัวแล้วก็จะวางเอง ความสุขก็เหมือนกัน ถ้ายึดเอาไว้ เหมือนกับจับหางงู ตอนแรกไม่เป็นอะไร แต่ประเดี๋ยวเดียวโดนงูกัดแล้ว ความสุขนั้นถ้ายึดเอาไว้ ก็จะเกิดทุกข์ตามมา เพราะความสุขเป็นของชั่วคราว ไม่เที่ยง แปรปรวน ไม่นานก็เสื่อมไป ถ้ายึดมันเอาไว้ พอมันหายไป ก็จะทุกข์ เสียใจ ผิดหวัง ความสงบก็เช่นกัน ตอนที่มันเกิดขึ้น หากเราไม่รู้ทันก็จะเผลอยินดี แต่พอความสงบหายไป เราก็จะเสียใจ ผู้ที่ติดสงบ พอไม่มีความสงบ ไม่ว่าจะสงบภายนอกหรือสงบภายใน ก็จะรู้สึกหงุดหงิด เสียใจ และเป็นทุกข์ ในทางตรงกันข้าม เมื่อสงบก็รู้ว่าสงบ ไม่เพลินไปกับความสงบ ดังนั้นเมื่อความสงบหาย ใจก็ไม่เป็นทุกข์ ยังคงเป็นปกติอยู่ได้ ไม่หงุดหงิด ผลที่ตามมาก็คือความสงบ เป็นความสงบที่เกิดจากใจ ที่ไม่ยึดติดกับความสงบ